62วันก่อน ฮะ
พี่โด
ไอ้ปื้มน้ำเดินแล้วเห็นมานัดไอ้ห่า
เบาเบา คนอื่นเขาอยากทำบ้างไงวันนี้พี่โดยังไม่มานั่งตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว
เนี่ย
หลับตาเป็นสมาธิ เข้ามาใกล้หลับตา
แล้วดูว่าตอนนี้สาวๆไม่มีเลยอ่ะ
อิติปิโสออกมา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 เลยออกมาออกมา ออกมาจะไปไม่ไป ฮะ ไปเบา ไปเหอะ ไม่อยากซัดไม่อยากตีเท่าไหร่ออกเหอะ ไปเปล่า ไปไหม เอาไง จะไปไม่ไป จะไปไม่ไป ว่าไหมหรือจะโดนตีเอายังไงวะฮะมึง แม่ อยู่มานานหรือยังอีหนู จะออกกลับไปหานายหรือว่าจะออกไปผุดไปเกิด คุยกับกูหน่อยสิ หรือจะอยู่ในด้ามมีดกูนี่เหรอเอายังไง เอาไง ว่ามาเลย มาว่ามา เอาไงจ๊ะ ไงผี ว่าไง เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย เอาไง ว่ามาสงสัยจะโดนหวดนะดูทรงแล้วมึงไอ้ห่าไอ้กู พวกนี้นี่ทำไมโดนแม่งก็ไม่ออกไม่แปลกเว้ยหอกหักพระแสงของเงาเนี่ยสักขะทาวุธทางเวทสบายจะไปไม่ไปฮะ เนี่ยนะเวลาสวยๆเวลาไม่สวยปั๊บเนี่ยไอสัตว์หายไอเหี้ยสวยๆมาไม่ต้องบอกสักกะ
นั่งไม่ขยับเลย
อาวุธ จะจับมือไหมโอ้โหกู ไอพวกขี้หานี่ไปสักกะทาวุธทางเวทสะภุสะโอมะกุสะ มะตาพยาม ถูก ตบออกไปโอ้โหแรง ไปไม่ไปมึง ไปเปล่าออกไปเถอะจะมาอยู่กับเขาทำไม จะมาอยู่กับเขาทำไมสักกะทาวุธทางไปสักกะทาวุธทางสักกะทาวุธทาง สักกะทาวุธทางไปสักกะทาไป ออกเปล่ายอมยัง ยอมไหม โอ้โหยี่ห่าไปเถอะ สักกะทาวุธทางเวทสะภุสะเวสะภุสะ ไปสักกะทาวุธทางเวสะภุสะเวสะภุสะ สักกะทาวุธทางไป ออกเปล่า ออกไป ออกไป ไป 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 ออกไปด้วยเวสะภุสะด้วยสักกะทาวุธทางเวทออกไม่ออกอะมึงอะอีห่า ไปเปล่าล่ะ ไปไหม ไปไม่ไป สักขะทาวุธะ โอ้โห มึงเป็นผีอะไรเนี่ยยี่ห้อ เฮ้ย เอาอะไรอะเขา ว่ามามึงเฮ้ย เอายังไง
โอ๊ย
ไป สักขะทาวุธสังเวชสะพุทธะด้วยสักขะทา ไป
โอ๊ยจะตายแล้ว
เออตายมึงตายไปแล้ว มึงจะตายอะไรอีกล่ะ
เจ็บ
ออกไหม ออกไหมออกไหม ว่ามาเร็ว ออกไม่ออก ฮะ ออกไม่ออกไอ้สะพุสะวุธ โอ้ยสัตว์เสียงนี้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยเสียงนี้เลย
โอ๊ย
ไป ไปเถอะ ไป ไปเลย
โอ๊ย
โอ้โห อาวุธสังเวย ตายแล้วแหละเออจะตายอะไรอีกล่ะ ไปยังล่ะ ออกจากร่างนี้ได้ยังอ่ะ ออกไม่ออก เอาให้โอกาสออกไม่ออก ไปไม่ไป
ออก
ออกแน่นะ เออ ไปเลยนะอย่ามาอยู่รู้เปล่า ใครใช้มึงมาวะกูถามดิ ฮะ มาอยู่เองแล้วก็ส่งมา ว่ามาดิ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้งั้นก็ออกไปเลยมึงอีหาวคักพระแสงของเงา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตาย
ตายแล้ว
ไป
ไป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 
ไปเลย ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
หลุดไปเลย หลุดไปเลย แหมอีหอกหักพระแสงคองเงา ไอชิบหายแม่แตงล่มใบ โอ้โห ไป หลุดไป เอามึง ลุกมา เคลียร์ปวดหลังเลย แม่ ไปเอาน้ำถังน้ำมันมาอาบน้ำมันก่อนไป ไปเดินเอาคิวต่อไปมาเลย อะไรนะ เอาถวายของเอามาถวายแล้ววะ เอาน้ำมันต์มา เอามา